สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องที่เขารับรับทุกทุกทนครับผมวันนี้มาแสี้องกันครับผมม,ม,าผม,มากินข้าวแรกพี่น้องนี้โอ้ยคำเลยตะเวนสีทุกดินพี่น้องตามักทั่วครับผมโอ้ยทั้งวันแก้งเฮดบดเฮดขอนครับปิ่งปลาคอหน่อยครับปลาคอหน่อยปีงปลาลากีครับมีน้องใหม่พี่น้องน้องใหม่ปักกระถินคระคืนประกาศขาว มาครับมาเสียบตรงนั้นผม,มกินคนแรกครับับผมน้าน่าหมองคนเข้าห่อนๆพี่น้องเห็นห่อนห่อนอุย้ยเนี่ยกินอุดมสมบูรณ์พี่น้องเอ้ยมากินเขาของผมเด้อะอุ้ยแดดตะเวนขึสองตาครับเถอะมาครับมาอืม

thư khóa khỏi một cái ngoài, cái này, haha, nữa không được, luôn, cái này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 ,

আমটো আকৌ পেট

โอ้ยพี่โอ้ยเังสิตกพี่น้อง

Mình có lẽ mình xếp xếp đi <laughs> <Nó là số. cười> uhm, nữa

อิ่มพี่หน้องเลยโอ้จำตัวกับอะไร ตั้งตัวเส่บึกอว่างหวังบ้าง โอ้ oh, ลองขอดีครับว mm hmm. ันนี้ออาวแห้งครับ พอนแห้งเอาแห้งผ่อนคนสีโต๊ะประจักษ์ฝ้าหองฉุ่มนะครับแสเยียงเห็ด,ดวั่ย ปล<ส>าห้องพี่น้องโอ้ยมันนี่ก็บเวลา้ะครับผมแสีบหลายไม่จะ่แน่ครับเสียบฝาจะกพักจะกยังหลายอย่างสูงไว้มันนี่ก็อิ่มแล้วขอพระคะุณ um. hmm. หลายๆครับผมขอพระคุณทุกกาลังแรงใจขอพระคุณทุกเสียโอ้ทุกแช่ทุกเอ้กดสับสกไก่กดไหลกดติดตามพี่นะ้องขอพระคุณไปยังสูงครับผม